สวัสดีครับผม <laughs> อยู่ในที่ซุปไบอะนี่อยู่ค่ายคาวาซากิครับเป็นนินจา650นะฮะ อันนี้จำผิดปี 17 หรือ 18 นี่แหละ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ ของแต่งพอมีมานะคันนี้ โอเค ไล่มาเลย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็หลักๆเขาก็จะ โหลดมาทรงแบบว่าสปอร์ตเนี่ยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ปลอกแฮนด์เหรอ แฮนด์แต่ง แฮนด์แต่งน่าจะทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย ถ้าแฮนด์เดิมมันจะ ทรง naked นั่งสบายๆนะนี่ก็เป็นทรงแฮนด์หมอบมานะ โอเคครับผม ก็มีครอบถังคาร์บอนนะครับทั้งถังเลย โอเค โซ่เตอร์ใช้งานได้อีกยาวนะ ยังเหลือๆอยู่ ยางหน้าหลังเต็มๆ เบาะอันนี้เป็นเบาะแต่งมานะครับ จริงผ้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเบาะไม่ขาดนะครับ กิบกิบท่อไล่ slip-on ออกมาเป็นปลาย SC แล้วลั่นๆครับผม โอเค ดูเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ เลขไมล์ร้องที่20,000นะฮะ ก่อนส่งรถเราสวิกให้แล้วเนาะ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่อง เช็คน้ำหล่อเย็น ของเหลวภายในเครื่องนะ แล้วก็ไฟบงไฟเบรกก็เช็คให้ก่อนส่งครับ โอเค ฟังเสียงกัน โอเคครับผม อันนี้จะเป็นรอบเดินเบานะ ผมลองเบิ้ลรอบต่ำๆถึงรอบสูงๆดูนะครับ รอบสูงๆดูครับ ยิงโหดเหมือนโกดหมีขอโทษดิคันนี้ออกรถจำไม่ผิดออกรถ 9,000 บาทเองนะ ยื่นได้ 4 ปีเลย การรายละเอียดการผ่อนก็จำไม่ได้ฮะเดี๋ยวไงรายละเอียดแจ้งอีกทีหนึ่งนะท่านใดสนใจติดต่อเพจอาซุปไบได้เลยนะ หรือว่าน้องๆเซลล์ที่ขายอยู่นะฮะเข้าดูรถหน้าร้านยังไงก็แจ้งกันได้นะครับ ไงฝากเจ้า Ninja 650 คันนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ